ทุกคนครับ รู้ไหมว่าเราอ่ะมีลูกกันแล้ว
ทุกคนจำลูกของเราได้ไหม
เรามีลูกกันแล้ว
นี่
ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ตัวเล็กๆ
แต่ตอนเนี้ยมีบักหาโอ๊ตอ่ะ มันเอาลูกของเราไป เราจะกลับไปหาลูกของเรา
บอกหาโอ๊ต ติ๊กต็อกมันขโมยลูกของเราไป เราก็จะ
ขโมยคืน
เอาลูกเรากลับมา แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าลูกเราโตขนาดไหนแล้ว ทุกคนจำได้ใช่ไหมน้องลินินน่ะ ทุกคนจำได้ใช่ไหม เราจะไปเอาเด็กคนนั้นกลับมาหาเรา
ไป
เราคิดถึงแทบแย่แทบจะขาดใจ
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ปทุมธานี และเราจะเดินทางจากปทุมธานีเนี่ยไปถึงบึงกาฬทั้งวันทั้งคืน
เพื่อไปเอาลูกของเรากลับมา ทุกคนคิดว่าน้องตัวเท่าไหนแล้วคะเม้นค่ะ
จริง
คิดว่าจะตัวเท่านี้ หรือเท่านี้ หรือเท่านี้
หรือว่าสูงสุดๆแล้ว หรือว่าสูงเท่าเราแล้ววะ
เม้นบอกเราหน่อย แต่ตอนนี้เราไปเจอ ลูกของเรากันไปคิว
ไป เอิญ ถึงแล้วนะ ถึงบ้านแล้ว โอ้ยง่วง
ทุกคนผู้เอิญกับคิวไปตากฝนกัน
แม่ง
ดูกูจนกูต้องเปลี่ยนชุดใหม่ เปลี่ยนชุดกันใหม่ทั้งสอง ทุกคน
โอ้ยกว่าจะถึงโคตรมืดเลยกี่โมงแล้วเนี่ย
เพลียมากค่ะ
สามทุ่มป่านนี้เขานอนแล้วปะวะเฮ้ยถึงบ้านแล้วเนี่ยดูดูดูบ้านดูบ้านดูบ้าน เฮ้ยไม่มีใครอยู่บ้านเลย เฮ้ยเงียบกิ๊บเงียบเงียบกิ๊บ
เชดโด
เอาละ จังหวะนี้แหละครับทุกคน
เราจะขโมยนิรินไปอยู่กับเรา ทุกคน
ไม่ใช่ไม่ขโมยเขาเรียกว่ามาตามลูกคืน
เออมาเอาลูกคืนทุกคนอย่าทำตามนะนี่เอิญเลี้ยงลินินตั้งแต่เดี๋ยวเราขึ้นรูปเลยว่าเราเอาลินินออกจากห้องห้องคลอดนะเธอเนาะ
จริง
ดูแลลินินตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดวันเกิดแล้วก็ไปหา
แล้วก็เวลามันขี้เอิญก็เปลี่ยนแพมเพิร์สให้วันเกิดทุกเทศกาลเอิญดูแลเขาหมด
จริง
แต่พอเขาเริ่มโตขึ้น
คุณหนีเรา
เขาขโมยเขาเอามาอยู่ต่างจังหวัดแล้วเราก็คิดถึงแทบแย่ เราดูแลตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยเราดูแลตั้งแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่ขาน้อยๆตั้งแต่ยังเดินไม่ได้ตั้งแต่ยังพูดไม่ได้
ไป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  ไป ไปไปเอามาแล้วละ
เราดูแลเขาจริงๆแล้วทีนี้เขากลับมาต่างจังหวัดเราก็คิดถึงแทบใจจะขาด
โอเคครับ
วันนี้เราต้องมาเอาคืน เราจะเอาลินินกลับกรุงเทพมันผิดเหรอ มันไม่ผิดนะ เว้ย
Let's go ไปปฏิบัติการได้เลย
เอิญดูแลเขาตั้งแต่เด็ก ไอเค
เบาๆเบาๆมีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย
มี มันน่าจะมีพ่อแม่ลูกมันนั่นแหละ
เบาๆ
เล็ก น่าจะมีเพื่อน
นี่รถเขานี่หว่า นี่ไงนี่ไงไอ้รถที่มันขโมยลูกเราไป นี่รถนี่แหละไอ้รถนี่แหละ แหมขโมยลูกเราเหรอ
เออมานี่
อืม อืม
อ๋อ
อืม
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เดี๋ยวเราจะไปเอาลูกเราคืนนะทุกคน
เฮ้ยอย่างนะเว้ย
ทุกคนคิดถึงลินินไหมคะคิดถึงลินินกันไหม
ค่อยเปิดเบา อย่าเสียงดังโอ้ยทุกคนพัดลมไม่จะปิด
เฮ้ย มีแมวด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
แมวน้อย
ได้ยินเสียงปะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน
ใครอะเสียงอะไร
มา
เฮ้ยหรือว่าอยู่ข้างบนหรือเปล่าเออ
นี่ไงเสื้อไอ้อ้วน
เฮ้ย
ทุกคนดูเสื้อ
เฮ้ยเสียงเสียงนี่นิน
เงียบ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 
เสียงนี่นิน
เงียบเสียงดัง
หรือว่าเราเสียง
เงียบเงียบ
เป็นไง
เห็นเลนินไหม
เฮ้ย เฮ้ยพี่วิน
เขานอนกันอยู่ทุกคน แต่เลนินเลนินยังไม่นอน เลนินน่าจะตื่นดูดิ
เดี๋ยวเขาดูลาดเราให้นะ
ทุกคนดูเสียงลูกตัวเองร้องไห้ขนาดนี้
มันจ้าซะเหลือเกิน
ยังไม่ตื่นเลย เลนินต้องมาอยู่กับเอิร์นแล้วแหละจริงๆ
ทางสะดวกไม่มีใครทางนี้ ไม่มี
มึงจะไปทำไมเขาอยู่ทางนี้
ไม่ ดูให้ไงว่าเผื่อมีใครอยู่นี่เปล่า
ไอโอ๊ตก็อยู่นี่พี่ปุ้งก็อยู่นี่
เอาเหรอ
ทุกคนอยู่นี่หมด
อ้าวเสร็จติดงานนี้
มา
ไป
ลินินอย่าร้อง ดูทุกคนดู คนดูไอ้นี่ ดู ทุกคนดูบักฮาโอติ๊กตอก ดูนอนโกงเสียงดังอีก อุ้ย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 ไม่ธรรมดา โอ้โหนี่ผักชี
ผักบุ้ง
เออผักบุ้งผักบุ้ง
ไอ้ยา เอาแล้วไงเออ
เอ้ยอันนี้หญิงสาวที่ไหนวะ
สาวปริศนา
อ๋อเขาน่าจะเป็นเพื่อนกันเอิญเคยเห็นในติ๊กต็อกอยู่
เฮ้ยเอิญ
ชื่อปาปา
จับขนาดนี้จะไปยังไงเนี่ย
เออว่ะเล่นจะมาเอิญได้ไหม
ก่อนเร็วเร็วเร็วก่อนเร็วมานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว ทำไมดีวะ
เขาตื่นเหรอ
หรือพี่โอ๊ตจะตื่นเออแอบดิแอบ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 
ตื่นยัง
มันยังไม่มาใช่ไหม
อืม
ยังไม่มาใช่ไหม
อืม กูถาม เขาไม่มาใช่ไหม
โอเคใช่ไหม
ไม่ถ้าไอโอ๊ตมาไอโอ๊ตเห็นตากล้องก่อนคนแรก ไปเดี๋ยวนี่นี่
ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว เอาลูกพี่มา
อะไรอะไรพี่บ๊ายบาย
บายบา ย
เอาลูกไปไหนพี่อะไรเนี่ย
เอาลูกกูมาเลยลินิน
ไม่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 
ลินิน
จะเอาไปไหน เอากลับกรุงเทพค่ะเอากลับกรุงเทพ
เฮ้ย เอากลับกรุงเทพพี่จะมาเลยเนี่ย
เอาเราไม่ขอกันดีๆหูยังไม่ได้บอกลาลูกเลย
ไม่
บอกดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องทำอย่างนี้เลย
อันนี้บอกเลยบอกเลยบอกเลย
ลินินมาอยู่นี้เลยเอามา
เอ้ ยอะไรอ่ะพี่
เอ้ยเดี๋ยวแขนลูกห
เออัลินิน
ก
เอา
จ้าลินินจะร้องไห้
นี่เห็นไหมนี่นินยังอยู่กับอาเอิญ
ไม่
เดี๋ยวป้าหลัดคิก
ไม่
ลินินร้องไห้แล้วลูกลิ
โอ้ ยลีดิร้องไห้
เอา
นินร้องไห้
แล้วน่ะ
มาเอามา ลินิน
ป้าฟ้าจะไปแจ้งอสมอจมอกจมันลูกนะ
อย่าเอาลูกพี่ไปได้ไหม
เอ อ
โอ้ยไหมใหญ่วุ่นวายได้ไหมลินินใหญ่งง
ไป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 ละโอเคนะบอก ลาเรียบร้อย
bye bye บอกลาลูกเรียบร้อยแล้วนะ
bye bye พี่
ลาก่อน
กรุงเทพมันไกลมากเลยนะ
โอ้โหนั่งเครื่องบินแค่หนึ่งชั่วโมง
จริง
มึงเอาลูกกูไปทำไมเอาคืนมา
ไม่ ไม่
เอ้ยเอ้ยอย่าวุ่นวาย
ลินินไม่ไป ลินินไม่ไป
มากูไม่ให้ไป
นี่ นี่อุตส่าห์บอกให้ลินินสั่งลากับมึงกับพี่บุ้งเลยนะเนี่ยเอาไม่ไม่
ไหนสั่งลาไหนมึงเอาไปแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยเอิญ
เห็นไหม ลินินไม่ไป
อยากได้ก็บอกดีๆดิไม่ใช่มาแอบเอาตอนเนี้
ไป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 
ไม่กูไม่ให้ไปไม่ให้ไปมาอย่าให้
ยไม่
เอ้าอะไรอ่ะ
มันไป
ไม่อย่าไป
ไม่ ไม่
ไม่ไป
เอาลูกกูคืนมาไม่เอาลูกคืนมา
ออกไปออกไป
ลินินลาก่อน
อะไรไม่ใจร้าย
บายบาย
เอาลูกเราไปกันได้ดี
มาดูลูกดิลูก
ทุกคน เต้มันมาลูกมันบอกว่าให้เราลาลาอะไรอะมันไม่บอกกล่าวเราสักคำเลยว่าเรานอนอยู่ในบ้านดีๆมันมาเอาไปเลยขโมยไปเลยอะ
แบบนี้เราไม่เล่นนะตอนแรกอะเราคิดว่าเป็นแค่คอนเทนต์ไงแต่คือเอาไปจริงๆที่หลังอะบอกดีๆก็ได้ไม่ใช่มาแอบเอาตอนเราหลับอะ
ทำอย่างนี้อีกแล้วไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่ไม่เป็นไร ผมจะกลับไปเอาที่กรุงเทพเอง
ห่วงคืนลินินคืนมา
ใช่จะกลับไปเอาที่กรุงเทพแล้วให้มันอกแตกตายไปเลย
ทุกคนเราถึงบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แล้วคือเมื่อคืนนี้คือเพลียมาก ถ่ายคลิปไม่ไหวแล้วค่ะ แต่วันนี้เราจะพาลินินไปเที่ยวทะเล
มาแล้วครับช่างถึง
ดูดิทุกคนอยู่กับเราไม่นานอ้วนขึ้นเยอะเลย
แน่นอน
แล้วก็เราจะมีผู้ช่วยเราไปด้วยนะคะกาฟิล อ่ะ
อันนี้พี่เลี้ยงเด็กนะครับ
พี่เลี้ยงเด็กไม่
ช้างถึง
พี่เลี้ยงเด็กครับพี่เลี้ยงเด็ก
ทุกคนจำกาฟิลได้ใช่ไหมคะอ่ะ
ได้ครับที่เราหล่อ
ต่อ อ่ะใครจำพี่กาฟิลได้เมนได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้พี่กาฟิลมาฝึกงานกับเอิญ
ตลอดไป
โอเค อ่ะพี่กาฟิลอันดับแรกเลยนะคะ เอาเสื้อผ้าลินินเข้าเลย
อ่า ได้แล้วก็อุ้มนิดนึงด้วยครับ
นะ
โอเค
สรุปใครเลี้ยงใคร
เดี๋ยวไปขับรถด้วยนะ
พี่เลี้ยงของจริงนะครับ
<laughs> ไปค่ะทุกคนเราจะพาลินินไปทะเลตั้งแต่วันนี้เลยนะคะอุ้ย
ดูดิหน้าเหมือนลูกไหม
เนี่ย ก็
พ่อแม่ลูก
อืมก็คิดดูนะเนี่ยอุตส่าห์พาลินินมาวันแรกก็พาไปเที่ยวทะเลเลย
อืม
แล้วก็พาทำให้ลินินมีความสุขได้เลย่
ใช
ก็บอกแล้วว่าเราเป็นพ่อแม่ของจริงลินินควรอยู่กับเอิญกับคิวถูกป่ะทุกคน
ใช่ปากหาโอ๊ตนี่คือพ่อแม่ไม่ใช่ของจริงละ
ไม่ใช่ของจริงเพราะว่าอันนั้นคือแบบไม่ได้อะถ้าไม่มีเวลาเลี้ยงลูกเลยแต่นี้เรามีเวลาเลี้ยงลินินนะคะทุกคนอุตส่าห์ทำงานก็ยังมีเวลาเลี้ยงเขาแบบทำงานไปถ่ายคลิปไปแล้วก็ลินิน
ใช่ อันอันไหนไหนเรียกไหนเรียกไหนเรียกเอิญนี่ เอิญ
มึงใครเนี่ย
จบเลยพอ
ไอเค ตอนนี้ก็เรากำลังพาลินินไปเที่ยวทะเลนะคะทุกคนแต่คือน่าจะได้เที่ยวตอนประมาณเกือบแบตหมดพอดีค่ะทุกคนกินขนมค่ะทุกคน หน้าอ้วนแก้มป่องเลย นอนเนาะ นอนค่ะ ดูออกเลยว่ารักใคร รักใครเนี่ยคือรักใครอันนี้คือทุกคนไม่ต้องสงสัยนะทำไมเอามาใส่คืออยากให้มันมีกิมมิคการแต่งตัวคือหาถุงเท้าไม่เจอ สั่งซื้อไม่ทัน
เออเอาปอกแขน
ก็เลยปลอกแขนมาเป็นกิมมิคแทน น่ารักมินิมอล
เมื่อไหร่จะหลับ
นะลินินนะ
หลับไปแล้ว
เอา ไปค่ะทุกคนเดินทางประมาณ อีกชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะโอ้น่าจะนอนไป
แล้วฝนตกด้วยนะวันนี้
ใช่ฝนตกจะได้เที่ยวหรือเปล่าเนี่ยไอเค ทุกคนนี่คือการมาครั้งแรกของลินินที่มาทะเลค่ะ
ครั้งแรกนี่กี่ปีแล้วครับผม กี่ปีละ
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีค่ะ
ไปวิ่งเลยลูก
ไป รองเท้าใส่แล้วไปวิ่งเลย ไปเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ลินเล่นน้ำเลยนะครับผมไปไปเล่นเลย
นี่นะการมาทะเลครั้งแรกในชีวิตของลินินนะอีหล่าจำจำภาพเฮ้ยคืออะไรตินชี้อ่ะ
โอ้ อะไรวะน่ะ
อ่ะ
เอิญ
ฮะ
ดูข้างหลังดิเอิญ
เนอะ ว้าย
เต็มเลยทีนี้
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ตกใจเลยคืออะไรวะ มามา
ไป ส่วนเราก็
เดี๋ยวให้เดี๋ยวตามกล้องไปกับพี่คิวก่อนเลยนะคะพี่คิวจะพาลินินไปเล่นทะเล
ไปฮะมานี่มึงอะ
มา ครับ
เดี๋ยวเราจะพาลินินไปเล่นทะเลกันนะครับ กูอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะพาลินินไปเล่นทะเลกันลินินพร้อมไหม ไปโหดูหน้าตาก็อยากลงหน้าดูเลยอยากลงน้ำใช่ไหมจ๊ะ ลงเลยนะ เอา เตรียมตัวลงน้ำไป เอาลงลงลง เป็นไงกลัวน้ำไหม นี่นี่น้ำน้ำไงน้ำกลัวทำไมอ่ะ กลัวน้ำได้ไงวะเนี่ย ไม่อ้วมไม่อ้วมไปละไปละบ๊ายบาย <laughs> เออร้องไห้แล้วทุกคนครับลินินไม่อยากลงน้ำตายแล้วไม่ลงน้ำเหรอคะ ลงน้ำไหม ไม่ลงเหรอ bye bye ฟิว bye bye ฟิวก่อน bye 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 อ่า bye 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 ฟิว <laughs> นี่จะกลัวอะไรอาก็อยู่นี่ไงเล่นน้ำ ไม่เล่นน้ำหรอเอิญเล่นนี่ไม่เล่นน้ำอ่ะ
เอาลูกกูกลัว ว้า
ไม่เล่นน้ำเอ๊ะตูดเปียก
ว้า เธอขึ้นมาดีกว่ามันอันนี้เกิน
ตูดเปียกตูดเปียก
ร้องไห้เลยค่ะ
โอ้เสียใจสุดๆตอนนั้นตอนนี้กี่ปีแล้วนะ
เป็นอะไรบอก หนึ่งหนึ่งปีประมาณหนึ่งปีสี่เดือน
หนึ่งปีนิดๆอ่า
สี่หรือหกเดือนเนี่ยเดือนกุมภานี่นี่เกิดเอ้ยธันวาก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
หนึ่งปีนิดๆแล้วไอเอิร์ธพาพาหนาดเล่นทรายดิมามามานี่นี่มา
เอ้ยมาเล่นทรายดีกว่า
มามา นี่มา
เอ้ยไปซื้อของเล่นมาให้ลินินดีกว่า ไปซื้อของเล่นมาไอเค
มาแล้วครับเล่นนี้เย
โอ้
้โอ้อะไรครับเนี่ยโอ้ดูดิอูตักทรายฟู
คืออะไรอ่ะ โอ้อ่ะอ่ะ
ฟู เอาตักทรายทราย
เอาตักเลย
อ่ะ
อ่ะตักตัก
อ่ะตักตักอ่ะนี่ตัก
feel แบบฝึกเป็นพ่อแม่หนึ่งวัน
ตักนี่ตักอย่างนี้ครับ
เป็นไงการเลี้ยงลูก้
อ่าโอ
ก็ไม่ยากนะ
ชิวง่ายครับง่ายง่าย ปกติก็เคยเลี้ยงอยู่แล้ว
เห็นไหม เราปกติก็เลี้ยงอยู่แล้ว
เออก็ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่นี่ไงเลี้ยงโลกเลี้ยงโลก
เออ เออ
ไปเอาตักตักตักเลนินคะตักยังไงครับ
หลานกูเป็นเด็กที่ enjoy กับการเล่นทุกอย่างมากๆแล้วก็ยิ้มและหัวเราะ
ตอนนี้เขามีความสุขมากเลยครับตอนนี้ดูดูจากหน้าก็รู้แล้ว
ยิ้มและหัวเราะเก่งมากเลยค่ะ
ดูจากหน้า เออชอบไหมอ่า
โอ้
ดูดูจากดูจากดูจากสีหน้านี่คือชอบอ่า
ยหัวเราะด้วย ชอบหัวเราะสนุก
ปกติเขาชอบเล่นทรายอยู่แล้วนะครับ อ้าว ฝืนนะ <laughs> แล้วดูฝืนๆนะ
มันเลอะอ่ะเขาไม่ชอบเลอะ
โอ้มันหนูหนูเป็นลูกคุณหนูอ่ะหนูไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยหรอกอ่ะเออแล้วแล้วแล้วคือเราซื้อมาทำไมเนี่ย
เราซื้อมาเพราะว่าอยากให้ ได้ค่ะอยากให้น้องลินินได้เล่นค่ะ
ใช่
แต่ทีนี้น้องลินินเป็นไง
ก็เล่นอยู่สนุกแล้วนี่ไงสนุกแล้ว
ลินินดูลินินดูนี่ ดู เป็นอะไรกลัวอะไรหรือเห็นไหมอู้
โอ้
เอาดิ
อะไรเนี่ยลินิน
ไปไป ไปเลยเอาดินไปเลย
นะมานี่เร็วมา
หนี
นะเนี่ยอาขุดให้เต็มที่แล้วเนี่ย
หนีคิวเลย หนีคิวหนีคิว
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ เอ้าอาอาเล่นอยู่นี่ไงมาเล่นกับอาหน่อยเร็ว ลินิน
ล่าสุดเราไปด้วยนะ
ไปนู่นละ อ้าวลินินขอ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 โอ้โหสุดยอดเลย
เก่ง
แต่ตบมือตบมือหน่อยเอิญเอ๊ เก่ง
ไอเค
ตอนนี้ลินินก็มีความสุขมากนะครับผม
มึงยังฝืนอีก
<laughs> ตอนนี้ลินินมีความสุขมาก ดูจากหน้าตาก็รู้แล้วยิ้มแฉ่งไม่มีคำว่าร้องไห้สักแอะเลย เขาไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นนะฮะอ่ะเดินดีกว่าอ้าโห ดูลินินมีความสุขมากๆเลย ลินินมีความสุขที่สุดเลย
ไอวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โห โอเค
สนุกมาก
ลินิน ถามจริง ถามจริง เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมอ้าว สนุกไหมสนุกไหม ร้องอย่างเดียวเลยอ่ะ นี่ครับ
นี่ไง
เลือกเลือก
อันเล็กแปดสิบอันใหญ่
อันนี้คืออะไรเนี่ยพี่
อันนี้เป็นไม้คาถาค่ะ
อ๋อไม้คาถาอ๋อเลือกอันใหญ่ด้วย
โอ้แม่งจะตะไคร้ เอ๊
อ่า ตบมือ
ะ เดี๋ยวแต่ตั้งให้หลาน
เอาไหน เอานี้นะโอเค
เอ๊ะ
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทค่ะ
สแกนได้นะ
โอ้
ครับนี่นี่
ไปรีบไปนู่นกัน
นี่นี่มีความสุขมาก ไปโอ้เราได้ของเล่นมาใหม่แล้วดูเรามาดูหน้าน้องเล่นใกล้ๆก่อน ว่าน้องมีความสุขมากแค่ไหน
เอ๊ะ
อ่าฮะแน่นอนแน่นอน
หอมแก้มก่อนหอมแก้มหอมแก้มเดี๋ยวหอมหอมแก้ม อ่ะหอมแก้มหอมแก้มเดี๋ยวหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มก่อน
นี่เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้ายนี่ซ้ายเอามือเอามือจับซ้ายนี่มือจับซ้าย
คือเอาง่ายๆมันกลัวเว้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เย้
ซ้าย ชอบไหม
เอ๊ะเอ๊ะ มันเลอะเขาไอคิวเห็นไหม
อ๋อ ออกเหรอ สนุกไหมอ่ะ
อ๋อ มันเลอะ มันเลอะ
โอเคพาเอิญพามันกลับเถอะ เขาว่ามันมันฝืนเกินไปนะ
ก็หลานไม่ชอบป่ะไปหม่ำๆดีกว่า
โอเคโอเคไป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 เรียนชอบไหมคะ เรียนชอบไหมเรียนชอบไหม ชอบปะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บเราจุ๊บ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 ว้าว
เอาจบจบ ไม่ยิ้มเลย
ทุกคนนะทะเลคือสูงมากเลยอะ
จริงมันแรงอยู่ด้วย แรงมากตอนนี้คือแบบโอ้โหซัดกันระนาวเลย
เราไม่กล้าให้เล่นเลยอะเอาตรงๆ
เล่นไม่ได้จริงไม่อีกอย่างหลังก็ไม่กล้าเล่นอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าเขาเพิ่งมาทะเลครั้งแรกนะอาจจะกลัวบ้างนะทุกคน
ไม่บ้างอ่ะโคตรกลัวเลยตอนนี้ร้องอย่างเดียวเลยปะ
เย้ ไปเถอะ
โอเคโอเคไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นละ
ไปไปกลับกรุงเทพ
ไปกลับมากลับไป สนุกไหมฟิว
ครับ
โอ้โหสนุกใหญ่เลยสิ
ขอบคุณที่ซื้อให้นะ
อ่าเอ้ยซื้อให้เลนิน
อันนี้ด้วย
ซื้อให้เลนินนะเนี่ยเลนินไม่เล่นเลยอ่ะ
อันนี้ไอเจ็ดนิน
อ๋อไอเจด
ไอเจ็ดนิน
อ๋อไอเจด ไอเจดไม่แบ่งหลานเล่นเลยอ่ะ
อุ้ยดูหอยดิ
เฮ้ยมีหอยเลนินดูหอยสิอ่ะ หอยแปลกๆนะ
อ้าว
อะไรไม่ทำอะไรเลย ร้องเฉยเลย
ผู้ติดตามจะสองล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีก ถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย